สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเย็นๆนะครับของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ วันนี้นะครับเราก็มารีวิวนะครับรถสามตัวด้วยกันเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับคูโบต้านะครับ บี สองสี่สี่ศูนย์ นะครับ อิซกิ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ รถสามสูบนะครับ แล้วก็เป็นคูโบต้านะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ เรามารีวิวการทำงานนะครับ ด้านหลังอู่หลังบ้านนะครับกำลังปรับที่ครับกำลังปรับที่ไม่ใช่ปรับที่สร้างร้านใหม่นะครับ ตรงนี้กำลังปรับที่อ่า ทำสนามทดสอบนะครับ ระบบรถนะครับ ก็คือลูกค้ามาก็จะได้ลองวางผานลองไถนะครับ ลองเกียร์ลองดันดูนะฮะเริ่มจากตัวแรกก่อนเลยนะครับ ตัวแรกนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ บี สองสี่สี่ศูนย์ นะครับ มีเล่มนะครับ แต่ไม่มีเอกสารชุดโอนนะครับ ตัวนี้นะครับ มีเล่มแต่ไม่มีเอกสารชุดโอนนะครับ ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับใบมีดดันดินหน้านะครับ แล้วก็เป็นหางพวนนะครับ ตัวนี้มีเล่มนะครับ แต่ไม่สามารถโอนได้นะ ตัวนี้นะครับ มีเล่มครอบครองพร้อมนะครับ ตัวนี้ทะเบียนตคนะครับหนึ่งเก้าแปดหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น บี สองสี่สี่ศูนย์ นะครับ ก่อนที่จะเป็นรุ่น S Series นะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ชั่วโมงครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ชั่วโมงนะครับ มาพร้อมกับหางห้าตาช้างครับ เป็นหางห้านะครับ หางห้านะครับ ยี่สิบ บี นะฮะ ตรงนี้นะครับ เอช ดี สองศูนย์ห้า บี นะฮะ ตรงนี้นะครับ ถ้าขึ้นด้วยห้าตัวท้ายก็คือเป็นฐานห้าครับ ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ ตอนนี้นะครับ เก็บสภาพพร้อม พร้อมใช้งานนะครับ ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ชั่วโมงครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ชั่วโมงนะครับ อ่า นะได้ ลองง่ายนะ นะครับ เดี๋ยวน้องเต้ยจะลองดันดินให้ดูครับ ตัวนี้นะครับ น้องเล็กจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ เป็นคูโบต้า บี สองสี่สี่ศูนย์ นะครับ ตัวนี้ก็ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ เราจัดส่งให้ฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นระบบเกียร์นะครับ เดินหน้า เก้า เกียร์ถอยหลัง สาม เกียร์นะครับ เป็นหน้า เก้า หลัง สาม นะครับ เวลาลงนะครับต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ ตัวนี้อาจจะปิ้นได้นะครับ What did it ปิ้นนะฮะ ก็คือหงายท้องนะครับ หรือตะแคงข้างนะครับ เราต้องเวลาเราลงในที่สูงนะครับ เป็นรถเล็กนะฮะ เราก็ต้องลงแบบด้วยความระมัดระวังนะครับ ถ้าลงไม่ตรงนะครับ อาจจะทำให้ให้รถพลิกคว่ำได้นะฮะ เนี่ยลงก็ต้องลงหน้าตรงแบบนี้นะครับ นะครับ นะอึ๊บนะครับ เนี่ยก็จะลงแบบสโลว์ครับ แต่รุ่นนี้ก็จะดีอย่างหนึ่งนะครับ เวลาถ้ารถมันพลิกไปนะฮะ ก็เครื่องเครื่องยนต์ก็จะดับเองโดยอัตโนมัตินะครับ มันก็จะทำให้ให้ก้านสูบหรือข้อเหวี่ยงเราไม่คดงอนะฮะ นะครับ ดูแล้วครับ ระบบโฟวินนะฮะ ตัวนี้เป็น บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส นะฮะ ลองวางผานพร้อมเด้อ <coughs> ลองวางผานพร้อม เดี๋ยวเราดูเป็นคันๆคันๆไปเนาะนะฮะ ตัวนี้ราคาที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับมาพร้อมกับตัวนี้มีใบมีดในดินหน้าให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับเอาไปทำไร่ก็ได้นะครับเข้าร่องอ้อยก็ได้นะครับหรือว่า เกษตรส่วนตัวนะครับตัวนี้เข้าไม่ได้เข้ามาบ่อยนะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเอ่อไม่ใช่รุ่นใหม่ล่าสุดสิถ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจะต้องมี S ตามท้ายนะครับเป็นรุ่นรองใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้เป็น บี สองสี่สี่ศูนย์ นะครับตัวนี้นะครับระบบของเขานะครับเป็นรถยี่สิบสี่แรงม้านะครับเครื่องยนต์สามสูบนะครับโฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ power นะครับพวงมาลัย power นะครับนิ่มๆเลยนะฮะ นะครับ โอ้แรงดีมากครับ โอเค หาลองวางหางเลยครับลองวางหางเลยนะครับ นะครับนะครับโฟร์วินทำงานครับ ผิวแต่แจ๋วครับเร็วๆเลยนะวางหางรอบนึง นะครับเดี๋ยวจะลองวางผานให้ดูครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับรถแทรกเตอร์คันไหนนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามเราได้โดยตรงครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับ เกี่ยวขึ้นแล้วครับบ่ได้วางหางดอกตัวนี้กำลังปรับที่อยู่นะครับ ครับตัวนี้นะฮะ จิ๋วแต่แจ๋วครับตัวนี้ยี่สิบสี่แรงม้าครับนะครับโฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับพวงมาลัยแบบ power นะฮะตรงนี้นะครับราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทครับมีกล่องขายพร้อมนะครับขายสภาพนี้นะครับอ่ะตัวถัดไปครับเราไปรีวิวนะครับ ไปรีวิวเป็นตัวอิซึกินะฮะ รถของเรานะครับการันตีเครื่องเกียร์ดีทุกคันนะครับตัวนี้นะครับการันตีได้เลยนะฮะ เรามาดูการทำงานของอิซึกินะครับ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ นะครับตัวนี้นะครับเป็นรถเครื่องยนต์สามสูบนะครับ Direct Injection ครับ โฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับยางหน้าเปลี่ยนมาใหม่ๆครับมาพร้อมกับหางสี่นะครับหางสี่นะครับหางบุกเบิกหางสี่นะครับเดี๋ยววันนี้ช่างสีเราจะลองดันดินให้ดูครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับดูระบบการทำงานครับไปเลยวางหางไปเลย ดันก็ได้ดันก็ได้เอาดันเอานะครับเดี๋ยวดูระบบโฟร์วินนะครับเดี๋ยววางหางไม่ได้เรากำลังปรับปรับที่อยู่นะครับสายพานจะ อ่ายานนิดนึงนะครับยังไม่ทันได้ตั้งนะครับ นะครับดูโฟร์วินนะครับโฟร์วินทำงานปกตินะครับตัวนี้เป็นรถมีเทอร์โบนะครับเทอร์โบติดตั้งมาจากโรงงานนะครับเป็นเครื่องยนต์สามสูบ Direct Injection ครับ โฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เป็นคันหน้าแบบระบบปิดนะครับตัวนี้สี่สิบแรงม้านะครับของค่ายอิซึกิเรานะครับ รถสวยๆครับตัวนี้นะครับพร้อมใช้งานเลยครับเอาไปพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้ราคาที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สวยๆนะครับ อ่าลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับไปหนึ่งถัดถัดมาครับอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนั้นเลยครับจะเป็นคูโบต้านะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับตัวนี้ก็กำลัง ปรับสถานที่เลยครับกำลังปรับสถานที่เลยนะฮะ กำลังปรับสถานที่เลยนะครับ ตัวนี้เป็นรถสี่สูบนะครับ คันหน้าเป็นคันหน้าแบบระบบปิดนะครับเป็นรถจดทะเบียนปีหกสิบนะครับอิสกิเป็นรถจดทะเบียนปีห้าเก้านะครับตัวนี้มาพร้อมหางหนักนะครับหาง heavy นะครับเป็นหางหกนะครับตัวนี้เป็น four wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อเครื่องยนต์ วี เอ็น นะฮะ ครับน้องเตยจะถอยขึ้นแล้วนะครับตอนนี้กำลังปรับทางลงนะครับปรับทางลงให้ลูกค้าได้มาลองรถกันนะครับตัวนี้นะครับส่วนน้องนาทีนะครับก็กำลังเล่นรถแมคโครเลยครับตัว แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ เป็นรถไล่นะครับรถเดิมๆนะครับเป็นรถเดิมๆนะครับเก้าร้อยห้าสิบเจ็ดชั่วโมงบินนะครับเก้าร้อยห้าสิบเจ็ดชั่วโมงบินนะครับ ครับดู four wheel ครับ four wheel นะครับ four wheel ทำงานนะครับตรงนี้ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับในงานไร่งานนานะครับต่างๆนะครับตรงนี้นะครับเหมาะมากนะครับ วันนี้น้องเต้ยไม่ได้ไปส่งรถครับวันนี้ก็มานะครับปรับ พื้นที่ด้านหลังบ้านนะครับนะครับใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์นะครับ นะครับดู four wheel ครับ นะครับรับจ้างได้สบายนะครับห้าสิบนะครับบอกเลยว่าไปรับจ้างได้สบายนะครับหรือว่าไปใช้งานในไร่ในนาของตัวเองเนี่ยโอ้สบายครับตัวนี้นะครับเป็นรถรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของคูโบต้าด้วยนะครับ ถ้าใหม่ๆมากๆก็จะเป็นพวก เอ็ม ยู นะครับ เอ็ม ยู นะครับ เอ็ม ห้า เอ่อ เอ็ม ห้าห้า นะครับ เอ็ม ยู สี่ห้า ห้าสี่ นะครับประมาณนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับตัวไหนก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้เลยครับ นาทีนาที เอา เอาดินลงมาใส่หลุมลูกเอาดินลงมาใส่หลุมนะครับเราก็เพิ่งเมื่อกี้เพิ่งเอาสองตัวนี้นะครับอ่าห้าสิบแรงนะครับแล้วก็อิสกิ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์นะครับ ดึงต้นมะพร้าวลงนะครับพร้อมกับแมคโครดันนะครับเดี๋ยวเราทำคลิปนะครับคลิปไร้สาระให้ดูนะฮะยังไงนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถแทรกเตอร์คันไหนขนาดใดนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามเราได้ครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับวันนี้ไม่ได้มารีวิวขายแบบเป็นทางการนะครับก็เลยไม่ได้เห็นหน้าค่าตากันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับถ้ายังไม่ได้ออกนะครับเราจะมารีวิวซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับในสนามนี้แหละครับสนามใหม่ๆนี่แหละนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตามด้วยนะครับกดปุ่มติดตามด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งอีกหนึ่งครั้งนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามเป็นอย่างสูงครับณ แทรกเตอร์วังสามหมออุดร